บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องผมตาม คำเรียกร้องเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเฮ้ยปะ อุ้ยสิ่งว่าไม่ปิงปองมามึงดิ อดบ่ได้พักจักครู่ก่อนพี่น้องพักจักครู่ก่อน กับแม่ปิงปองเฮา ไปใส่ไปเรื่อยๆ หมูละเอาหมูบ่หนุ่ยไป ทอดบ่ ร้านขายหมูเอาอยู่บ่หมู เอาเถอะ
ว่าจะเอาอีกคนละค่ะ
จักแล้วไปก่อนจะกลับมาถ้าได้ ถ้าพ่อมั่นใจ ย่านหมูเบิดก้อนว่าซั่นเอา <laughs> เออซั่น เอาแบบจังใดไปเจ้าสิเฮ็ดหยังกินซั่น ก็เอาเนื้อแดงนั่นแหละครับ ตัดเอาโลดน้ำมันนั่นแหละ
140
1 กิโลพี่น้องผม โอ้ บางทางนี่โอ้เพิ่นมีผักให้พร้อมเด้นี่คันเดาว่าผิด แถมผักแม่นบ่แม่ปิงบอก คือโอ้กินฮู้แล้วกินหยังพี่น้องโคกเย็นๆ
ไปเฮ็ด
ข้าวนอกข้าวนมลายเดียวเขาจังไป คุณไปก่อน คนหลายพี่น้องยอมรับว่าคนหลายอีหลีเนาะครับเนาะ อุ้ยขา ถือขาละ80ตัวนี้ ถ้าอยากกระซากว่าถ้าถือปิ้งกบนี่เลี้ยงโลดเลี้ยงเออโลดคันถือปิ้งกบ เอาเดี๋ยวนี่เป็นภาพภาคหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า มีสีท้ายถึงให้ถึง10 นาทีโดยที่ว่าไอ้นี่มันลงยากพี่น้องเพราะว่าใส่เน็ต <laughs> กินกันเพียด ฮะ บ่ควายช่างใดเขาก็เฟื่อน ว่าเอาบ่ได้เลย โอ้ยเขาโรงพยาบาลเขาก็ออกอีก โอ้ยหากเลียด อันใดกิน แม่นอันใด อีหยังแน่มาคือหลายคักแถวบาทนี่ โอ้ออเด้อสร้างไว้เพิ่นมันสิเบิดก่อน มันสิเบิดก่อนเด้นี่ ลูกค้าหลายย่านเบิดว่าซั่นพี่น้อง ถามว่าเราเว้าถือบ่เว้าถือเด้เบิ่งติล่ะคนทาว ไปเฮา อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้นี่ ลูกชิ้นไหม เป็นตาแซ่บ เอาอยู่ว่าน้ำมะพร้าว ปานนมสดเฮ้ย โอ้ยหยังคือแบกกระถินโอ้ขายถือได้นี่ นั่นผลไม้ถือพี่น้องขายถือขายถือ ครับโลละ25บอกสมโล ถือพี่น้องโอ้ยขออนุญาตบาทคำเด้อ นี่แหละมันได้ขายดีพี่น้องคือถือเสมอนี่ของถือข้างนั้นเนาะครับเนาะของเฮา ถือข้างนั้น ฮะ
แม่เด้อแม่อยู่บ้าน ได้ยินบ่ เก็บไปให้แน่ สุดไป อันนั้นไอ้คือแม่ มีน้ำพริกกะปิ10 บาทนะคะลูก 10 บาท
น้ำพริกกะปิ
พบตากันนะคะ
อ้าว เดี๋ยวบ้ามีพาไปทางคุณทราบเขาเรียกผลไม้เนาะพี่น้องเนาะทราบเขาเรียกผลไม้เดี๋ยวบ้ามีพาไป เออ นะ ไปโอ้ย เป็นแผงเลย เป็นแผงเลยมี FC เฮาบอกว่าไปยังคือเว้าควายแท้ว่าซั่น <laughs> ว่าควายจังใด หากเลียดออกแล้วพี่น้อง สิยัง โอ้ซบละร้อยเนาะครับเนาะ ขายดี ขายดีพี่น้องยอมรับลองมาแล้วสด สดบ่สดเบิ่งเอา
เอาจักรอบอันนี้ เพิ่นมาถ่ายคลิปเลี้ยว นี่เราผู้โปรโมทให้
ครับผม
บ่เห็นกันหลายอาทิตย์แล้ว
ใต้ร่มขาม
ใหม่
ปกติ มาทุกวันเสาร์บ่เฮามาทุกวันเสาร์เนาะครับเนาะ
หอยบ่มีก็บ่มาจ้ะ
หอยบ่มีก็บ่มาแต่ว่าความสด ได้ยังครับ
เอาโปรโมทให้แน่เด้อ
ใต้ ใต้ผมขาม
หอยคราง
อยากให้ฮู้ว่าสดบ่สดสดอีหลีพี่น้อง
สดมากเลย สดจากทะเล
อืม นั่นเห็นป่ะปึ๊บ ปึ๊บ สดจากทะเลอีหลีพี่น้องผม นี่บ่ปล่อยได้เพิ่นนี่
บ่ได้ซัดยัดใส่เด้อค่ะสดทุกลูก
สดสดกินแล้วลองแล้ว ผู้ลงคนอาทิตย์ที่แล้วมาว่างหันมาสามเทือแม่นบ่ สามรอบเลย มาเอาหอยพี่น้อง80เท่านั้นเอง
ผู้ใดมักหอยข้างๆน่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ
ครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นในเด้อพี่น้องมักแบบข้างๆว่าซั่น อ่ะ30ใส่ ใส่พี่น้องใส่ ครับลูกพี่ ว่าสิไปจังใดคือ
กุ้งนะคะ
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องผม คือเก่าเหมือนเดิม ไปพี่น้องลุย
กุ้งเด้อค่ะกุ้งเด้อ
กุ้ง มันสิไปใส่จังใดดี ว่าไปปักหลักอยู่ลานลาบบ่ ไปปักหลักอยู่ลานลาบดีกว่าพี่น้อง เขาควรจะไปปักหลักอยู่ลานลาบเดี๋ยว บวบ ไปทางไหนทางพี่ อ่ะ ไปพี่
ให้ยายแนวเห็ดปอกแปก
ไปเอาเฟรนช์ฟราย โอ้ โอ้เพิ่นมีสาหร่ายพร้อม
30จ้า
เฟรนช์ฟราย30พี่น้องแล้วก็ไอ้นี่
ชีสก็ได้
ขายดีพี่น้องทอดเท่าใดก็บ่พอ
แมนอีหลี อันนี้น้ำ30
โอเคครับ เขาสิไปใส่ล่ะพี่น้อง ปานมหรสพบ่โลดมื้อจังสิคือคนหลายหลายอีหลีเด้พี่น้องมื้อนี้ยอมรับ ว่าคนหลายอีหลี ประทับใจหอยเพิ่น บ่ขายเฮาก็ไปลองร้านอื่นก็ได้ตัว ฮะ ไปลองร้านอื่นก็ได้ตัว
เผ็ดก็ใส่เมดค่ะบ่อยากเผ็ดก็
เบิ่งเอาพี่น้อง บักหุ่งพร้อมตำลองเบิ่งตี้ลองเบิ่งกับแม่พีช
ความตำนะคะเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งกันชัดๆเห็นบักพริกบ่ บักพริกบักกอกบักเชียเชีย เห็นบ่พี่น้องนี่
ถั่ว
บักถั่ว
ขายแต่โคกก็น้ำปลาค่ะ
บ่ต้องฟานยาก ซบเท่าไหร่ล่ะนี่
โคกละเศร้าค่ะ
ซบละเศร้าอีกต่างหากนะ โอ้โหแต่ปีนี้อุ้ยอุ้ยได้ข้าวหลาม
ข้าวหลามก็มีจ้า ทั่วปีก็มี
ข้าวหลามก็มี
หนันมันเค็มครบรสจ้า
ขายทุกมื้อไหนครับนี่
เขียดขี้คุยก็มีแล้วค่ะเด้อนี่เขียดขี้คุยแล้วนี่
เขียดฉี่คุยก็มี
เออ
เขียดอีโมเขียดแล้วว่าเขียดฉี่คุย
เขียดถุงละร้อยค่ะเขียดขี้คุยถุงละร้อย
เขียดฉี่คุยถุงละ100เขียดอีคือเขียดอีโมของเฮานี่เอง เดี๋ยวถ้าถามน้องนุ่ย อีสานบ้านไข่นุ่ยเฮาสิเอาบ่ คันเอาก็ย่านเขาสิเอาหนีอยู่ดอกคือจังไดก็บ่ฮู้
เออเอาไปตามแนวไปตามแนวบ่าวมีก็อยาก
อ่า
เอาช่วยเนี่ยเถินบ่าวมีก็ได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ได้บ่มีปัญหาหรอกครับเดี๋ยวถาม นุ่ยเอาอยู่บ่แบบพร้อมตำ
เขียดขี้คุยค่ะ ถุงละร้อยค่ะ เอาไปหมกดักเขาเอาแม่แม่สิรถไหนคือเพิ่น สิรถไหนคือเพิ่นค่ะ90 บาท รถไหนเรียก 90 บาท
โอ้
ขาดทุนสร้างหัวใจไปขายของเสียหรอก
เอาบ่พร้อมตำเอาโลดเอาอยู่บ่20 บาท
เอาปล่อยว่ามีแล้ว
ดี
เอาไปตามเลยค่ะเอาเลย9
เอาบ่
บาท
คันมีแล้วก็บ่ได้เอาเขาว่ามีแล้ว
มันอยากเพิ่มก็จะเพิ่ม
เออ
ปลาดุกปลาคอค่ะจับได้
โอ้ยบักอันนี้ก็มีก็มาพี่น้อง
ค่ะ50 บาทค่ะ
ครับ ฮุงมี
แล้วไปตาย
หาท้ายคักๆนี่เดี๋ยวนี้ โอ้โทษครับ บ่หยังอีกแล้วคันจะบ่เอาก็บ่คือบ่เอาก็กลับตัว เอาไปพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กัดตามพี่น้องผมอยากเบิ่งบ้าวมีผ้าเบิ่งพี่น้อง
ดักแด้จ้าดักแด้
ครับผม
ยังจ้า
หอยจูบว่าอ่านพ่อหอยข้างบ้านนี้พ่อหอยจูบ
แม่ใส่รสดีใส่
คือมันเย็นๆอยู่
จ้า
ไปพี่น้องเจอกันมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ